KONDOsan.
วันหนึ่งพ่อของฮันเซลและเกรเทลเกิดอาการป่วยหนัก เด็กๆก็เลยเรียกหมอมารักษา หมอรักษาเป็นผู้หญิงที่ดีผู้ซึ่งใช้สมุนไพรที่เก็บไว้เพื่อรักษาคน
ฉันต้มน้ำผสมกับยาสมุนไพรแต่มันช่วยให้ไข้ลดลงเล็กน้อยเท่านั้นน่ะ
งั้น พ่อจะไม่อาการดีขึ้นเหรอครับ
ที่จริงมีการรักษาอยู่วิธีหนึ่งใช้ผลไม้สีทองแต่ว่าการหามันนั้นเกือบเป็นไปไม่ได้
ทำไมคะ มันอยู่ไหนถึงเป็นไปไม่ได้คะ
ฉันรู้ว่าอยู่ไหนแต่ส่วนที่ท้าทายก็คือการขอมันจากเจ้าของ
บอกมาว่าอยู่ไหนเราจะเอามาให้คุณเอง
ผลไม้สีทองนี้มีแค่ในสวนของพ่อมดชั่วร้ายการไปที่นั่นน่ะอันตรายมาก
เราไม่กลัวหรอกเพราะเราต้องทำมันเพื่อพ่อ
เราจะไปเพื่อเอามันมา
หมอรักษาคิดว่าเด็กๆไม่ยอมแพ้เธอจึงได้เล่าความลับให้ฟัง
มีคนบอกว่าพ่อมดคนนี้กลัวสิ่งเดียวเท่านั้น
แล้วเขากลัวอะไรเหรอครับ
อืมกระรอกน่ะเขากลัวกระรอกมากเลย
<laughs> คุณพูดจริงเหรอพ่อมดที่กลัวกระรอกเนี่ยนะ <laughs> เด็กๆเดินทางไปที่บ้านของพ่อมด บ้านพ่อมดตั้งอยู่ไกลมาก ในเวลาเย็นพวกเขากินและพักผ่อนอยู่กลางป่า มาสิมากินขนมกัน เมื่อถึงตอนเช้าพวกเขาเดินทางต่อไปจนกระทั่งถึงที่บ้านของพ่อมด นี่ต้องเป็นบ้านของเขาแน่
มีต้นผลไม้เต็มเลย เราจะหาผลไม้สีทองยังไง
เราต้องตามหามันโดยไม่ให้พ่อมดมาเห็น พวกเขาจะไม่ยอมโดนพ่อมดจับ พวกเขาเข้าไปในสวนเงียบๆเพื่อหาผลไม้ทองคำ
ดูผลเชอรี่สิ มันสวยจังเลย ฉันอยากลองชิมดู อืม
อืมนี่มันสวรรค์ชัดๆเลย
ว้า
<laughs> อืม
อืมรีบหาผลไม้ทองคำก่อนที่เราจะโดนพ่อมดจับเถอะนะ
อืม
โอ้โหมาเลยเจ้าแมลงน้อย
ขณะที่เดินอยู่ๆพวกเขาก็รู้ตัวว่ามีบางอย่างเหนียวติดอยู่ที่เท้าของพวกเขาเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ฮะเออ ฮะ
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 อุ๊ยอุ๊ย
เจ้าเมือกเหนียวๆพวกนี้มาจากไหนกันน่ะ
ฉันว่าฉันเห็นผลไม้สีทองบนต้นนั้นนะ ไปเอากันเถอะไป แต่เมื่อพวกเขาเดินต่อไปเท้าของเขาก็ติดอยู่กับเมือกเหนียวหนืดและขยับตัวไม่ได้เลย
ฮะ
เฮ้ย
ฉันติดเดินไม่ได้
<laughs> พวกเธอติดกับแล้วล่ะนะ <laughs>
ไม่นะคุณคือพ่อมด
ฉันจับเด็กไปหลายคนด้วยเจลลี่เหนียวหนืดนี่ยิปปี้ <laughs>
พ่อมดจับฮันเซลและเกรเทลไว้ และขังพวกเขาไว้ในกรงเล็กๆ
เขาจะทำอะไรกับเรา เขาจะโยนเราลงหม้อต้มน้ำเหรอ
ใจเย็นๆเกรเทล เราจะรอให้เวลาที่เหมาะสมในการหนี เกรเทลมองเห็นอะไรบางอย่างที่อีกฝั่งของหม้อต้มน้ำ
ดูสินั่นฉันสงสัยว่าอะไรอยู่ใต้ผ้าคลุม
พ่อมดชั่วร้ายกลับมาพร้อมกับขวดสองขวดในมือเขา
อีกเดี๋ยวฉันจะเก็บเธอไว้ในของสะสมของฉัน <laughs>
ของสะสมคืออะไรเหรอ
อืมเจลลี่เด็กยังไงล่ะ อ่า เห็นไหมล่ะ <laughs>
โว้วนั่นต้องเป็นเด็กๆที่หายไปที่คุณหมอเคยบอกกับเราแน่ๆเลยอะ เกรเทลหวาดกลัวมากเมื่อคิดว่าพวกเขาจะมีจุดจบแบบเดียวกัน
ได้โปรดปล่อยเราไปได้โปรด
ปล่อยไปเหรอไม่มีทาง
ทำไมถึงขังเด็กๆในเจลลี่ล่ะ
นั่นเพราะว่าพวกเขาเข้าไปในสวนของฉันแอบกินผลไม้ฉัน และรู้หรือเปล่าว่าทำไมสวนของฉันถึงมีแต่ผลไม้ที่น่ากิน
ทำไม
เพื่อล่อเด็กๆให้เข้ามาในสวนยังไงล่ะ เมื่อพวกเขาเข้ามาฉันจะจับเขาฉันเกลียดเด็ก
คุณมันชั่วร้ายและก็ใจโหด
หลังจากผสมแป้งกาวเวทมนต์แล้วเจลลี่ก็จะพร้อมสำหรับเด็กซนสองคนอย่างเธอ
ฮะ ดูสิฮันเซลกุญแจ
ฮะ เอ้ย เอ้ย โอ้ยฉันเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
เร็วเข้ายืดมือออกไปอีก
ฮึดเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
นี่เธอพยายามจะหนีเหรอเจ้าหนอนน้อย
ฮะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ฮันเซลกระรอกไง
ใช่จริงด้วยเจ้ากระรอกฮะ
รอก่อน แป้งกาวน่ารำคาญพวกนั้นอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เกรเทลโยนถั่วเลยเร็วเข้า เอาเลยเจ้ากระรอก
เฮ้พ่อมดมีกระรอกตรงนั้นน่ะ
อะไรนะ ไม่ไม่เอ้ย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 
จากนี้ไปเขาทำร้ายเด็กๆไม่ได้อีกสมควรแล้ว พ่อมดร้ายร้องไห้อย่างกลั้นไม่อยู่เพราะเจ้ากระรอกยืนอยู่ตรงหน้าเขา ก้อนเจลลี่ที่เด็กๆติดอยู่เริ่มจะละลาย กระรอกเป็นเพียงสัตว์ชนิดเดียวที่ทำให้พลังพ่อมดอ่อนลงนั่นเอง
เย้ ฮันเซลดูตรงนั้นสิเด็กเป็นอิสระแล้ว
คำสาปโดนทำลายแล้วฮะ
ฮ่า
เมื่อเจลลี่หลุดออกจากร่างของพวกเขาเด็กๆก็ปลดล็อกกรงขัง ฮะ อืมฮะ
ยิปปี้เป็น้อิสระแล้ว
ยิปปี เป็นอิสระแล้ว
ฮ่าเย้ เย้ฮ่า
ฮันเซลและเกรเทลรีบไปที่ผลไม้สีทองในสวน
เก็บผลไม้ทองคำกันเถอะ
อืม ได้แล้ว
ฮูเร่พ่อของเราจะหายแล้ว
ฮ่า พวกเขากลับบ้านอย่างมีความสุข กาลครั้งหนึ่งในฟาร์มเลี้ยงสัตว์เล็กๆฮันเซลและเกรเทลอาศัยอยู่อย่างมีความสุข
ของแกเอาไปนิดนึงนะ
อย่าลืมพ่อไก่คึกคักตัวนั้นด้วยล่ะฮะเกรเทลเห็นพ่อเธอกลับจากการขายนมในตัวเมือง
เฮ้ยพ่อกลับมาแล้ว
พ่อของพวกเขาเล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่งพาลิงและงูไปแสดงในเมืองเขาบอกตัวเองว่าเป็นหมองู
ฮะ โอ้ว้าวหมองูงั้นเหรอ
ฮันเซลและเกรเทลสงสัยเรื่องการแสดงที่พ่อของเขาเล่า วันต่อมาพวกเขาขออนุญาตกับพ่อเพื่อเข้าไปในเมืองและดูการแสดง มาถึงแล้ว
ฮะ
เมื่อเขามาถึงเกรเทลสังเกตเห็นเต็นท์ที่ตั้งอยู่ในจัตุรัส
อยู่นั่นไงไปเถอะ
อืม
อ้าวมาเลยครับเชิญมาดูงูเต้นรำกันเลย โชว์เจ้าลิงทะเลนก็มีเหมือนกันนะมาดูกันเลย
ฮันเซลกับเกรเทลทึ่งมากและเข้าไปในเต็นท์
โหคนเต็มเลย
รอดูงูกับลิงไม่ไหวแล้วอ่ะ การแสดงเริ่มขึ้นและชายคนนั้นเปิดตะกร้าออก เขาหยิบขลุ่ยขึ้นมาและเริ่มเป่ามัน
ว้า
ว้า
วดูที่
ว
ใช่
อ้าดูสิ
งูสิ
ดู
เห็นไหม
ทุกๆคนต่างพากันชมการเต้นรำของงู
ที่งูสิ
อุ้ยนั่นนั่น
ดูที่มัน
โอ้ดูสิดูมัน
ดูใช่
เต้น
เต้น
ดูมัน
สิโอ้
สิ
เต้นดิเยี่ยมไป
สุดยอดไป
โห
เลยนะ
เลย
ใช่
แต่หลังจากนั้นเจ้างูที่น่ารักก็เริ่มเหนื่อยและหยุดเต้น
เฮ้ยเต้นสิเจ้างูโง่ฉันสั่งให้หยุดอย่างนั้นเหรอ
เจ้างูกลัวเขาและเริ่มเต้นระบำอีกครั้ง
ชายคนนี้ไร้หัวใจเขาตะโกนใส่เจ้างูน้อย
อืมใช่
ใช่ ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันน่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่ลิงต้องแสดง
และนี่ก็คือชิชิเจ้าลิงน้อยแสนฉลาดนั่นเองอืม เฮ้ย
ฮะลิงน่ารักจังเลย
เฮ้ยน่ารักนะใช่ใช่ เอาเลยทักทายผู้ชมซะสิเจ้าลิง
<laughs>
บราโว
โอ้บราโวบราโว
บราโว บราโวบราโว อืม เอาละหวีผมให้ฉันหน่อยเร็ว อืม ดีมาก ระวังผมร่วงนะ อ่ะ ทีนี้ก็วาดรูปฉันนะเร็ว หืม เฮ้ยฉันน่าเกลียดแบบนั้นเลยเหรอเจ้าลิงโง่เอ้ยโธ่
โอ้ ว้าว
ใช่ใช่ดู
ใช่คล้าย
คล้าย
แล้วคล้าย
มาก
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 เลยอ่ะ
เลยอะบราโว
เลยโอ้ชิชิบราโว
การแสดงก็ได้จบแล้วนะครับท่านผู้ชมขอเงินหน่อยครับเอาล่ะไปเก็บเงินได้เร็วเข้าไปเร็ว
แต่ชิชิไม่ทำตามที่เขาสั่ง ชายคนนั้นก็โกรธมาก
เฮ้ย นี่ รออะไรอยู่เล่าเจ้าลิงน่าเกลียดเร็วไปรับเงินมาสิ
เขาโหดเหี้ยมและชั่วร้ายมากเลย ชิชิกลัวเขามาก เธอเริ่มเก็บเงินจากคนดูทันที
อืมน่าสงสารนะ
ชิชิผู้น่าสงสารเจ้าของเธอไม่ใช่คนดีเลย
ใช่เขาร้ายกาจเราอยากกลับไปอยู่ในป่าเหมือนเดิมแต่เราหนีไม่ได้
นี่ทำไมยังเดินอ้อยอิงอยู่ตรงนั้นล่ะเจ้าลิงโง่เก็บเงินมาให้ฉันเร็วๆเข้าสิ
โอเคฉันจะเก็บเดี๋ยวนี้เลย
ฮันเซลและเกรเทลเสียใจมากกับเจ้าลิงและเพื่อนของเธอเจ้างูน้อย
สัตว์ที่น่าสงสารเราควรช่วยพวกเขาจากคนใจร้ายนะ
ใช่ เธอพูดถูก เมื่อการแสดงจบลงทุกคนก็กลับบ้าน แต่ฮันเซลและเกรเทลยังไม่กลับ
เราจะช่วยพวกเขายังไงอะ
เราจะหาทางดูไปดูกันว่าเขาทำอะไรอยู่ ไป
อืม <laughs> วันเนี้ยฉันหาเงินได้เยอะเลยล่ะแต่ว่าตอนนี้หิวชะมัดญาติ
แต่เราก็หิวนะ
อืม อะไรเราเนี่ยแกต้องทำงานหนักขึ้นถึงจะได้อาหารรู้หรือเปล่า
โอ้ชิชิพูดถูก เขาไม่ให้อาหารสัตว์ด้วยซ้ำ
สัตว์ที่น่าสงสารจะทำยังไงดีฮันเซล
รอก่อนยังไงเขาก็ต้องออกจากเต็นท์แน่แน่ ในที่สุดหมองูก็ออกมารับอากาศนอกเต็นท์
เขาไปแล้วเร็วเข้า
กุญแจอยู่นั่น
รีบไปเถอะก่อนจะถูกจับได้
เราต้องเข้าป่าไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่ระหว่างทางที่กลับเต็นท์หมองูก็มองเห็นพวกเขา
นี่แกจะบ้าหรือไงกันเนี่ยฮะไม่มีใครเอาสัตว์ฉันไปได้หรอกนะเฮ้ย
พวกเขาไม่หยุดจนกระทั่งไปถึงป่า ตอนนี้เราอยู่ในป่าแล้วเราจะปล่อยเธอนะ
ยิปปี้เราเป็นอิสระแล้ว
แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ามีบางคนแอบตามมาด้วย
<laughs> เดี๋ยวเห็นดีกันแน่แน่
ไปสิเจ้างูน้อยเธอกลับบ้านได้แล้ว
จะปล่อยเธอด้วยนะเออเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
<laughs> ไงเธอคิดว่าจะปลดปล่อยสัตว์ของฉันอย่างนั้นเหรอฮะคิดใหม่เถอะนะ
ฮะ
เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
หมองูมัดพวกเขาและเดินทางกลับเข้าเมืองอีกครั้ง
เดินมา เอาละ ต่อไปนะเธอจะเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงต้องทำงานให้ฉันด้วยล่ะ <laughs>
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ทันใดนั้นฮันเซลก็มองเห็นกุญแจแขวนอยู่ที่เข็มขัดของเขา เฮ้ยดูสิตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยแกออกไปได้ไงเนี่ยลงมานะลงมา นี่เดี๋ยวโดนฉันแน่ลงมาสิปีนขึ้นไปแล้วนะ เร็วลงมา
เขาขึ้นไปแล้วเร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้ไม่เขาจะจับชิชิ
เฮ้ยลงมา ลงมาดิโอ้ยโอ้ย โอ้ยหัวฉันโอ้ยทุกอย่างมันหมุนหมดเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว
พวกเด็กๆและสัตว์ทั้งหลายไล่ชายใจร้ายได้สำเร็จ
ถ้าเธอไม่อยู่ที่นี่เราคงจะไม่มีทางหนีจากชายใจโหดนั้นได้ขอบคุณนะ
เราดีใจมากที่เธอหนีรอด เป็นอิสระแล้วล่ะออกมาเถอะเจ้างูน้อย
เธอกลับเข้าไปในป่าได้แล้ว
ลาก่อน
ลาก่อน ชิชิและงูนักเต้นกลับเข้าไปในป่า ฮันเซลและเกรเทลกลับบ้านของเขาอย่างมีความสุข